ไม่เกินเจ็ดวันนะครับ กิ่งโหระพาแบบนี้ จะมีรากออกมาเยอะแยะมากมายแบบนี้เลยครับ เมื่อได้รากสวยๆแบบนี้แล้วก็เอาไปปักชำจะมีโหระพาไว้กินเรื่อยๆแบบไม่สิ้นสุดเลยครับ ไม่ต้องซื้ออีกเลย โหระพาต้นนี้นะครับสวยๆกำลังดอกเลย ถ้าดอกแล้วแน่นอนครับก็จะเริ่มแห้งแล้วก็ตายไปนะครับ แต่ถ้าเราเก็บเมล็ดมาเพาะปลูกใหม่ก็อีกหลายวันเลยนะครับ อีกหลายเดือนเลยที่จะได้เก็บเกี่ยว วิธีการที่จะได้กินโหระพาแบบด่วนทันใจนะครับ วันนี้เราจะเอากิ่งของเขาเนี่ยไปปักชำต่อ โดยกิ่งที่จะเอาไปปักชำนะครับ ก็ขอให้เลือกเป็นกิ่งที่แก่นิดหนึ่งนะครับ บางท่านเอาไปปักชำแต่เลือกเป็นส่วนยอด ส่วนกิ่งที่อ่อนๆขาวๆเขียวๆเนี่ยอันนี้จะไม่ค่อยติดนะครับ กิ่งที่จะเกิดรากได้ง่าย ไปปักชำได้ง่ายก็จะมี ลักษณะลายๆแบบนี้นะครับ ที่ต้องให้เลือกกิ่งแก่ๆมีสีน้ำตาลสีดำติดมานิดนึงเนี่ยก็เพราะว่ารากเขาจะออกมาบริเวณตรงนี้แหละครับตัดแต่งในส่วนที่เป็นดอกทิ้งเลยนะครับ ส่วนยอดเนี่ยตัดทิ้งเลย เพื่อความชัวร์นะครับ เราจะกระตุ้นให้เกิดรากก่อนถึงจะนำไปปลูกต่อได้ โดยการเอาส่วนข้างล่างนี่แหละครับ ไปจุ่มไว้ในน้ำเปล่าเลยย้ำนะครับว่าเป็นน้ำเปล่าไม่ต้องผสมอะไรนะครับ ถ้าผสมอย่างอื่นเข้าไปเนี่ยน้ำจะเน่า แล้วก็ทำให้กิ่งพันธุ์ของเราเนี่ยเน่าได้ครับ ข้อแนะนำนะครับ อย่าเอาไปปักลงดินนะครับ เพราะว่าดินบางชนิดดินบางอย่างเนี่ยจะทำให้เน่าได้เหมือนกัน เพราะในดินนั้นมีแบคทีเรีย มีจุลินทรีย์ต่างๆ เยอะแยะนะครับ มีปุ๋ยด้วย เพราะฉะนั้นการใช้น้ำเปล่าในการกระตุ้นรากก่อนจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุดครับ เวลาที่คุณผู้ชมซื้อมาแล้วเหลือๆนะครับ มีกิ่งแก่ๆแบบนี้ติดมาด้วยนะครับ ก็ไม่ต้องทิ้ง เอามาจุ่มไว้ในน้ำแบบนี้แหละครับ รอมีรากงอกก็เอาไปปลูกต่อได้เลย เพราะบางทีเราอยากลองปลูกเองนะครับ อยากเพาะด้วยเมล็ดเนี่ย บางทีมันก็ไม่ขึ้นใช่ไหมครับ เข้าใจบางท่านเลยนะครับ ลองมาหลายวิธีไม่ขึ้น ก็เอาวิธีการจุ่มน้ำให้รากงอกแบบนี้ได้ครับ ผ่านไปเจ็ดวันแล้วมาดูกัน นี่เห็นไหมครับ รากของเขาจะออกมาจากบริเวณสีดำสีน้ำตาลที่ผมพูดไว้ เห็นไหมครับ รากจะออกมาเยอะเลย แบบนี้คือรากแก่แข็งแรงดีมากเลยนะครับ พร้อมที่จะเจริญเติบโตเลยเมื่อเราออกไปลงดินปลูกครับ ภายในเจ็ดวันที่เราแช่ด้วยน้ำเนี่ยนะครับ จะมีใบส่วนหนึ่งของเขาเนี่ยตกลงไปในน้ำจะทำให้น้ำเนี่ยเน่าเสียได้ง่าย คุณผู้ชมก็อาจจะเปลี่ยนน้ำทุกๆสามวันก็ได้นะครับ ถ้าน้ำเน่าดำหรือขุ่น ก็จะทำให้กิ่งโหระพาของเรานั้นเน่าไปด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นน้ำจะต้องสะอาดอยู่เสมอ ขอย้ำว่าไม่ต้องใช้น้ำยาเร่งราก ไม่ต้องใช้เอ็มร้อยผงชูรสกะปิ ไม่ต้องใช้นะครับ เพราะว่าถ้าใช้สิ่งเหล่านั้นจะทำให้น้ำเน่าง่ายครับ เอาไปปลูกลงดินได้เลยครับ แบบนี้แข็งแรงมากๆ เดี๋ยวชุดนี้ผมจะปลูกในกระถางนะครับ ส่วนผสมของดินปลูกโหระพาที่ดีนะครับ ดินจะต้องซับความชื้นได้ดี แล้วก็ระบายน้ำได้ดี น้ำจะต้องไม่ขังนะฮะ เพราะว่าเขาไม่ชอบน้ำขังที่แฉะอะไรแบบนี้ ดินของผมเนี่ยจะมีแกลบนะครับ แกลบใหม่แกลบเก่าได้เลย มีกาบมะพร้าว แล้วก็มีดินร่วนนะครับ สัดส่วนหนึ่งต่อหนึ่งต่อหนึ่งได้เลยนะครับ ผสมขี้วัวลงไปด้วยนิดนึงก็ได้ครับ เพราะว่าตอนที่เราปลูกแรกๆเนี่ยเขายังไม่ได้ต้องการปุ๋ยเยอะครับ รอเขาโตมาสักหน่อยก่อน เราค่อยเติมปุ๋ยทีหลังนะครับ เติมปุ๋ยคอก ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยหมักนะครับ เติมทีหลังได้ เดี๋ยวปลูกในกระถางไว้ดีกว่าครับ คุณแม่บ้านก็จะได้มาเก็บไปทำกับข้าวได้ง่ายๆ ถ้ามีพื้นที่ก็กระถางละกิ่งสองกิ่งก็พอนะครับ นี่ผมจะปลูกหนาแน่นเกินไปนิดนึงแต่ไม่เป็นไรครับ ถ้าเขาโตมาเดี๋ยวเราก็ค่อยมันเก็บไปทานมันแต่งกิ่งจะได้ไม่รกเกินไป ในเข่งนี้เอาสักต้นเดียวดีกว่า แต่เดี๋ยวก็รดน้ำทุกวันอย่าปล่อยให้ดินแห้งนะครับ ช่วงแรกๆเนี่ยต้องระวังอย่าให้ดินแห้งเด็ดขาดเลย อย่าลืมลองเอาไปทำกันดูนะครับ กิ่งที่ซื้อมาจากตลาดก็ไปปักชำได้นะครับ